สวัสดีครับ มาแล้วครับผม ฟินคอยสว่านมาชิต้านะครับ หลังจากที่ทุ่นมาก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ คืออันนี้ก็ฟินคอยได้ตามมาถึงแล้วครับ วันนี้เราจะประกอบครบชุดนะครับผม ทั้งฟินคอยทั้งทุ่นนะครับ ประกอบลงเครื่องสว่านนะครับ เราจะเอามาใช้งานดูนะครับ ผมว่ามันจะดีไหมครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะตรงรุ่นไหมครับผม สำหรับการสั่งฟินคอยสว่านมาชิต้านะครับ สั่งประมาณ2 วันได้เลยครับโอ้ห่อมาอย่างดีครับผม มีกล่องโฟมมาให้ด้วยนะครับ มีใบเสร็จให้เรียบร้อย มาตรฐานครับมาตรฐาน นี่ครับห่อมาอย่างดีครับ มาดูครับข้างในจะ สวยงามตามท้องเรื่องไหม โอ้ ดูเหมือนเล็กๆนะครับตัวนั้นจะใหญ่มากตัวนี้ทำไมมันเล็กจัง ได้ไหมเนาะนี่เนาะ ผมว่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมมันจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ฟินคอยเก่านะครับสั่งติดเครื่องมานะครับ นี่ฟินคอยใหม่นะครับผม อันนี้ผมสั่งทุ่นมาก่อนนะครับ สั่งทุ่นมาก่อนพอเราได้เบอร์มันมาแล้วก็เราก็มาสั่งฟินคอยนะครับ มันจะได้ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ทุ่นนี้ MT จะมีรหัสอยู่นะครับ MT 603นะครับทุ่น รหัส MT 603นะครับ เราก็ไปสั่งฟินคอย MT 603มาใส่นะครับให้มันตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้นะครับ นี้มาเทียบอันเก่าครับ เทียบอันเก่า ถือว่าสั่งได้ตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่ผิดนะครับ สำหรับใครที่จะซ่อมนะครับผม อันนี้ไม่ถือว่าซ่อมนะครับถือว่าซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ สำหรับสว่านมาชิต้ามีอะไรทุกรุ่นนะครับผม ใช้ของที่มียี่ห้อมันก็ดีอย่างนี้ครับมันมีอะไรเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อแบบ ที่ไม่ดังแบรนด์ไม่ดีหรือว่าของจีนนะครับพูดง่าย จะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับทิ้งอย่างเดียว อย่างนี้เราสามารถ ใช้อันเก่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ เอาทุ่นนี้ออกเอา ฟินคอยออก เปลี่ยนฟินคอยใหม่ใส่ทุ่นใหม่ แต่ ตัวหัวนี่พวกใช้ที่ของเดิมนะครับผม มาเปลี่ยนกันเลยครับ สำหรับผมก็จะประกอบแบบ ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผม คือการพลาดนะครับ ใครก็ยังไม่เซียนก็ต้องถ่ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อผิดต่อถูกเดี๋ยวเสียเงินฟรีนะครับช็อต กันไว้ดีกว่าแก้ครับเราถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วก็ มาประกอบสายให้มันเหมือนเดิมนะครับผม ประกอบสายเหมือนเดิมแล้วก็ เราจะมาลองใช้ดูนะครับ เอาครับมาถอดของเก่าออกครับผม ไอตัวฐานนี้นะครับ เขาก็จะมีร่องอยู่นะครับร่องในการถอดอยู่นะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ เราบิดนิดนึงนะครับสำหรับการถอด ไอตัวฐานนะครับสายไฟฐานนะครับ มันจะมีร่องอ้าไปอยู่นะครับ นี่ครับมันจะออกพอดีเลยครับนี่เขาจะมีร่องไว้ให้ครับ เราก็เอาตัวใหม่มาใส่นะครับนี่ ครับมันจะเข้าร่องพอดีแล้วครับ มันจะเป็นร่องเขาบากไว้ให้อยู่นะครับ สำหรับการใส่สายไฟถ่านนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยาก โอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนถ่านใหม่ละถ่านนี้ถ่านนานละ นี่ครับ ก็พอนี้ก็ใส่กับเข้าสวิตช์เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับเหลืออีก2เส้นครับผม อีก2เส้นแล้วก็ไล่เลยครับไล่ตามเลย ตัวไหนตัวไหน นี่ครับ เราไปใส่ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วก็ดูเอานะครับผม นี่ซ้ายขวาจบแล้ว เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมก็ได้ทำการต่อเสร็จแล้วนะครับผม สำหรับฟินคอย สว่านมาซิต้ากับทุ่นมาซิต้านะครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็ได้ลองให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่า มันจะใช้งานดีไหมครับเสียงมันจะเป็นยังไงครับผม ก็ต่อเสร็จไม่รู้มั่นใจหรือเปล่าครับผม ก็ ต่อไม่ยากครับผม ต่อตามสายเก่าเดิมเลยนะครับผม ต่อตามสายเก่าเดิมเลย เรามาลองกันครับผมผมก็การต่อครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม เป็นการเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ ก็เรา ก็ยังซ้ายขวา จะได้หรือเปล่าก็มาลองดูนะครับผม เปิดสวิตช์แล้วครับ อันนี้หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย สังเกตนะครับหมุนซ้ายนะครับ อันนี้หมุนขวานะครับ ครับ โอ้ตรงเป๊ะเลยครับขวาซ้ายตรงเป๊ะเลยนะครับ ปรับได้ตรงครับ ซ้ายมาทางนี้นะครับ ฝาทางนู้นนะครับ โอ้ใช้ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับการ เปลี่ยนหรือว่าการซ่อมครับก็ สว่านเก่า มาจิต้า หรือว่ามาจิเทคครับ รุ่นนี้ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับทุ่นกับ ฟินคอยครับ ทุ่นกับฟินคอย ก็ไม่ยากครับไม่ยาก สายมีแค่ประมาณ3เส้นครับ3เส้น3เส้น3เส้นที่ต้องต่อนะครับ อีก2เส้นเป็น ฐานนะครับเป็นฐาน ก็ถือว่าเสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม สำหรับสว่านเก่าที่ช็อตไปครับ ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับลูกปืนเราอย่าทิ้งนะครับเราถอดออกถ้าเราจะเปลี่ยนลูกปืนอย่าทิ้งนะครับ อะไรเก่าอย่าทิ้งนะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับผม เวลาเราต่อเราจะได้ไล่สายตามตัวเก่าได้ถูกนะครับ เพราะว่าทิ้งไปนี่จะมีลูกปืนนะครับ ลูกปืน แต่ว่าถ้าเรา เก็บไว้แล้วเราสั่งลูกปืนมาพร้อมด้วยก็ได้นะครับผม สั่งที่มีลูกปืนพร้อมด้วยก็ได้แต่ว่าราคาจะสูงหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เปลี่ยนทุ่น ฟินคอยสว่านมันชิต้าครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ